มาเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ กลับจากงานแล้วแล้วก็มาพักผ่อนกันสักพักหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมา ทำเอ อะไรอาหารไม่ใช่อาหารคือทำขนมที่ว่าพูดไว้ตอนอยู่เฮานะว่ากลับมาแล้วผมจะมาทำ เอ ขนม ขนมนั่นก็เป็นขนมหวานเย็นครับ สมัยเด็กๆก็เคยได้กิน สองสองถุงบาท ถุงละห้าสิบตังค์ตอนอยู่ตอนสมัยนั้น ใครทันบ้างก็คอมเมนต์มาด้วยเลยครับเด้อนี่ผมก็ ทำเป็นบางแล้วเนาะ ก็เตรียมอุปกรณ์ ให้เพื่อนๆได้ดู อ่ะมาทำกันเลยครับ อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นเอ หวานเย็นถั่วดำครับ ผมกำลังนั่นต้มน้ำตาล ถั่วดำ แล้วก็กะทิ นะครับ แค่นี้เองเกลือใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่กะทิลงไป ให้ความเข้มข้นแล้วก็ ชิมเอาครับนี่ก็เสร็จแล้วครับนี่ผมทำส่วนนี้ก็จะมี ทำแบบเอ่อมีน้ำส้มเนาะมีน้ำไอ้เฮโรบอย ตอนแรกก็ มีสีเขียวแต่ว่าสีเขียวก็เอาไปกินตะเฮาหมดเลยครับ <laughs> ก็มีพวกรสเผือกโอ้ย นี่ครับเพื่อนๆมีกะทิ แค่นี้แหละครับง่ายๆทำกันแบบง่ายๆเลย เอาไปกินคลายร้อนครับร้อนมากเลยชุดนี้ ก็เลยจะทำแช่แข็งไปแล้วก็เอาไปแจกเพื่อนๆที่เฮากินด้วยครับ
ยิ้มสวยไหนยิ้มน่ะ
อ่า อ่ะนี่ก็เติมกะทิลงไปครับ
ไปจับเข้าไปห้องรับรับก่อน
เออ ครับ ส่วนอันนี้เราก็ทำไปแล้วครับนี่อันนี้เป็นรสส้มครับ อันนี้รสเผือก อันนี้ถั่วดำ อร่อยกันแน่นอนเลย หวานเจี๊ยบหวานเย็นเจี๊ยบอืม นุ่นก็กำลังจะทำเอรสนมเย็นครับโดยเราที่ใช้เอ เราจะใช้เอน้ำฮิโรบอย
เย็น
อ่าหมดเลยก็ได้
ดูวิถีไทย ไกลบ้าน
ใส่น้ำตาลสักหน่อยเนาะ ถ้าหวานไม่พอเราใส่น้ำตาลนี้ครับ นี่แหละ สมัยตอนเป็นเด็กเราก็ได้กินอย่างนี้แหละ สมัยเป็นเด็กเราก็ได้กินอย่างนี้แหละครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ เขาเรียกอะไรเราเริ่มจะห่างหายเริ่มจะไม่ไม่ได้เห็นได้เจอกันแล้วครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีไอติม เดี๋ยวเราจะมัดบรรจุถุงครับ มาเมื่อวานนี้เรากลับบ้านไปแล้วเราก็ไปทำไอ้หวานเย็นมาแจกกันกินอันนี้ก็พักเบรกแล้วร้อนมากเลยวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็มาดู เอาเพื่อนๆดูนี่นี่ทำกันเสร็จแล้วนี่ นี่แข็งตัวนี่หวานเย็น อ่าเดี๋ยวจะเอาไปแบ่งกันกิน เนาะเอานม เลือกเอาเลย อันเดียวนะ
เอาเอาไว้ก่อน
อ่าเอาไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้สองคนนี้ก่อนครับนี่
มีสี yellow ไหม
มีสี yellow
ไหนชาไทย
ชาไทยไม่มีครับมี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 ไอ
อันนี้อะไรจะบอกนมเย็นนะ
อันนี้นมเย็นนี่นมเย็นนมเย็นอันนั้นถั่วดำ อันนี้ส้มส้มกับหวานอร่อยเปรี้ยวนั่นดีพอดีพอดีเลย ส้ม
Thank you.
อ่า อืมหวานแม่ในตู้เย็นก็มี
ดูถุง
เอายังเป็นสีก็ได้ นี่ดีกว่าวะ
เอาไปเลยเอาให้เลยชุดใหญ่เนี่ยเอาให้อิ่มเลย
เฮ้ย โอ้ครับ
เออ
เชฟเมาทำไอ้หวานเย็นมาแจกครับ
นี่พิเศษให้มันเลย
ร้อนแท้ๆโอ้ร้อนร้อนไหล
เอาเอาเอาเลือกเอาอันไหนก็ได้
ร้อนร้อน
เอานั่นเนี่ย
สามสิบเก้าองศาเมื่อนี่
คิดว่าพี่ลินต้องเลือกตัวแดงตัวแดงตัวดำนี่ก่อน
โอ้ยขอบคุณครับพี่เมาโอ้ยผมอันไหนอร่อย
เอาใจเอา โอ้ อันไหนก็ได้ครับอร่อยทุกสีเลย
สีชมพูด้วย
ขอชอบสีนี้แล้วกัน
เอาไปเลยนี่จุดเกียนก็เอาได้
โอ้ยสองอันแล้วกัน
เอาเอาได้สามสี่อันเอาเลย
เผื่อกินเยอะ
นี่เอามาเอาทำมาสูนเย็น
ร้อนๆกินหวานเย็นอร่อยๆครับ
ใช่ตอนมันร้อนมาก
ขอบคุณเชฟเมาครับ
เอาพี่แมว
ขอบคุณค่ะเอาไหนดี
โอ้เลือกเอาเลยอันไหนก็เอาเลย
เอาลองชิมดูอร่อยไม่อร่อยครับ
เอาสีส้ม
เอาเอายิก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 
ขอบคุณนะคะ
ครับผมโอ้ยขอให้กินอร่อยอร่อยโอ้โหพี่ลิน
แก้ร้อน แก้ร้อน แก้ร้อน
พี่ลินเอาคอยดูว่าจะถ่ายถูกไหมเอาคอยดูผมผมจะถ่ายถูกไหมเอา
ร้อนหลายครับ ดูเด็ดครับเสียกันโน่นหน่อยโน่นเดี๋ยว
นี่ของฝรั่งครับ
อันนั้นของฝรั่ง
เอาอันใหญ่ๆได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ยตัวดำครับพี่ลินชอบเล่นตัวดำอยู่แล้วครับ
หวานเย็นกัดตูด
อ่านั่น
ถั่วถั่วดำโบราณนะครับ ของเมืองไทย
ใช่เนี่ยแสดงว่าผมทายถูกรู้ใจครับนี่เพราะว่าต้องยิบต้องยิบถั่วดำแน่นอนเลย
อ ชอบ ชอบ ชอบของใหญ่ๆ
ฝั่งโน้นไปยัง
เอาเอาอีกไหมเนี่ยเอาอีกไหม
พอละพอละขอบคุณมากครับ
อืม อืม
ในในในตู้เย็นมีทีนี้แม่เอาจักรยานไปเอา
อร่อย อร่อย อร่อย
เอาเตียน
ว่าไงครับ
เอาวันนี้จะทำหวานเย็นมาให้กินเนี่ย
เอา
เอามาให้ชิม
หวานเย็นอะไรครับหวานเย็นอะไรเนี่ย
เอาเอาสองคนเอาเลือกเอานี่
ไหน
โอ้ยเองเมื่อก่อนเราเออ้
โอ
เมื่อก่อนที่ตอนเราเด็กๆน่ะรู้ไหม
เนี่ย โอ้หวานเย็น
อ่าตอนเด็กน้อยน่ะเราเรา
อ๋ออยู่ที่แคนาดาแล้วกินหวานเย็นวะ
อืม
โชว์เดี๋ยวโชว์
หวานเย็นครับ
ตอน
อร่อย
ตอนตอนน้อยๆเราเราทำกินกันน้อยเลยสมัยตอนน้อยๆเอา
ใช่ อร่อย
กวน
อยากเอา
เอาเลือกเอาเกียนก็เอา
เอาเอาอันนี้ไหมนี่ มันมีหลาย มันมีหลายอย่างด้วยมีส้มมีถั่วมีอะไร
อืม
อืมถั่วถั่วดำครับถั่วดำ
โอ้ส้มส้มอย่างอร่อยเลย
เดี๋ยวนะถั่วดำ
ส้มส้มน้ำส้มแท้เด้
ฮะน้ำส้มแท้เนี่ย
อืม
อันนี้ไว้ก่อนงั้นเอากินสองอย่างได้ไหมครับเนี่ย
ได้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 
ไปเด้อรีบๆ
โอเคนะครับ
ครับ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 โอเคเอานมมาไหม
โอ้เดี๋ยวโอ้ย
กินอะไรกันเนี่ย
โอ้มะม่วงครับ
เอาเปิ้ล
ได้อะไรพี่
เปิ้ล
อือหือสุดยอด
หวานเย็นเอามามาเลือกเอาหวานเย็นเอา
โอ
นี่มา
้
เอาสองอันได้ไหม
เนี่ย
อืม
เอากี่อันก็ได้มาทำตู้กินได้นี่
อันนี้อะไรนะสีชมพูนะพี่หม่ำ
เออ
เอ้นมเย็น
น้ำเย็นนะ
ผมเอาสองอันด้วย
เออ ได้อันนั้นได้เลย
ผมกินเมื่อวานเมื่อเช้าที่กินเผือกเผือกอร่อย
เนี่ย
เอาชมพูไหมให้กินด้วย
ร้อนๆคลายร้อนได้เลย
เผือก
อืมขอบคุณมากนะ
อืม
เอาเผือก
คะ ช่องอะไรนะ
ขอบคุณครับ
วิถีไทยคนไกลบ้าน
วิธีไทยคนไกลบ้านค่ะ ใจดีทำมาแจก
อ่า ใช่
อันนี้ถั่วดำเผือก
ถั่วดำเผือกเออ
เอาเอานมเย็นดีกว่า
อ่าอันนั้นนมเย็นโอ้นมเย็นก็อร่อยอร่อยอร่อยทุกรสเลยตอน
อื้อหือ
สุดยอด
ขนาดดูนอกถุงยังหวานเลย
เอาเฮ้ย
เอ้ยยังไม่แกะเลยเนี่ย
ตลอดตลอด
เออ
อ่ะ
อืม
โอเคเดี๋ยวไปกันต่อ
อุ้ย เย็นมันหวานเย็นเลย
อ่าถ้าว่าถ้าว่าไม่พอเนี่ยในตู้เย็นมีอีกนะ
นี่
เอาของกัน เอาไว้ของกันเลยเด้
เพื่อนเอาอีกไหมอืม
หมดแล้วขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะ
ขอบคุณจ้า
ได้ได้ไปกินข้าวนี่
ฮะ
ได้ไปกินนี่นี่ทำอะไรนี่คั่วไก่
คั่วไก่ครับ
โอ้ใครคั่วให้
คั่วคนเดียวครับ
โอ้คั่วคนเดียว
มาได้กินข้าวได้ครับ
โอ้
อันนี้อะไรเนี่ยพี่เมาสีม่วงเนี่ย
อันนี้จะเป็นไอ้เผือกครับรสชาติเผือก
เอาเผือกแน่
ชอบไหม
ชอบชอบชอบ
อ่าชอบชอบเผือกครับเอ้ยไม่ใช่ชอบชอบรสชาติเผือกอือหือเอาร้อนอย่างงี้หวานเย็นเลือกเอาจะอันกัน
โอ้โห
อันนั้นถั่วดำ
เหมือนเหมือนบ้านเราเลยเนี่ย
นั่นเด็กสมัยตอนเราเป็นเด็กน้อยนะ
เออ
อ่าเนี่ยอันนี้อันนี้ชานมชานมอันนี้ส้ม
อืม
เป็นไง อีกมีอีก
อืมพอแล้วเลยค่ะ
อือหือนะเอาปุ๊อือหือโอ้ยปูยังไม่กิน
เอาให้หนูกินโชว์ใช่ไหม
ยังเอาปูเอา
นี่กินแล้วกินแล้วอร่อยอร่อยพี่หมอกอือหือ
อืม ไหนโอ้โหเนี่ยละกินแบบนี้ประหยัดดี
กินแบบยังไม่หมด ครับประหยัดดี
กินแบบประหยัด
ไม่ได้กินนานๆเนี่ย
เออนี่นี่ครับเนี่ยวิธีกินแบบประหยัดครับเนี่ย
แล้วก็ไปแช่ตู้ไว้เหมือนเก่า
ใช่โอ้โหนู่นน่ะกินโอ้
น่ะ
ทรมาน เมากินยาถ่ายมาสงสารหัวฉัน
อือหือเป็นไงครับเป็นไงครับ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวอือหือรสส้มเนาะ
เปรี้ยว รสส้ม
กัดกับ กินแล้วคุณดีด้วยครับ เชือก สุดยอด โอ้พี่น้องครับวันนี้อากาศอย่างร้อนเลยครับวันนี้ เดี๋ยวนี้เอาไอ้ มี ของ ขายร้อนครับนี่ หวานเย็นครับเพื่อนๆ เอามาแจก กัน วันนี้ร้อนมากเลยครับโอ้ เอาโก ลองลองชิมมันนี่ดิ โอ้ เอา
โอ้
เลือกเอา
อือหือดู
อือหือดูครับเพื่อนๆหน่อยร้อนขนาดนักเลย
โอ้ย
อากาศที่แคนาดาครับโอ้ โคตรร้อน
thank you ครับขอบคุณครับ
โอ้
อร่อยอร่อยครับ
หวานเย็นครับ
อุ้ยหวานแท้
เนี่ยครับโอ้โหร้อนหลาย
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ใส่เสื้อทำงาน ถอดถอดเสื้อ โอ้ครับ เอาเดี๋ยว หาอะไรเย็นๆให้ดับร้อนก่อนครับ พอได้คลายร้อน โอ้อากาศร้อนหลาย
ไรชานม
ชานม
โอ้
ร้อน
โอ้ดีแล้วเนี่ย
ดับร้อน
ขอบคุณครับ
โอ้ ร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ครับ เย็นๆเอา ไปไหนกันเนาะเดี๋ยวข้ามไปอีกครับ ไปไปแจกกันเลยครับเนี่ย โอ้ย ไม่ไหวครับ อากาศร้อน เอาสีนม เอานม ร้อนๆอย่างนี้ต้องคลายร้อนด้วย นี่ครับโอ้ร้อนหลาย
ร้อนครับร้อนร้อนร้อน ไปเหมือนอาบน้ำเลยครับ
เอาเลือกเอาเลย เอา
โอ้ยเอาอันนี้
เฮ้ย ตัวดำ
เหมือนอาบน้ำเลยครับเปียกหมดแล้วครับ
เออ เอาเดี๋ยวขายเราอยู่ลงนี่ข้างนี้ โอ้ เอานี่ ที่เอานี่มาแจกนี่ยิกนี่โอ้
สุดยอดเลยพี่ว่า
เออมันต้องนี่แหละดับร้อนกระหาย
ขอบคุณค่ะ ไหนถั่วดำ
เออ
อันนี้เหรอ
อ่า
นี่เหรอ
นั่นแหละ
โอเค
โอ้ร้อนครับ ร้อนกันทุก เอานี่ใคร เปิ้ลเอา มาเอาวันเย็นดู ในห้องครับข้างนอกนี่สามสิบเก้าครับข้างนอกสามสิบเก้า ข้างในนี่ก็เพิ่มไปอีก เป็นสี่สิบสี่สิบสามสี่สิบสี่องศานะครับตอนนี้ อยู่ได้ก็ต้องหวานเย็นเย็นเย็นนี่ครับ
ถั่วดำ
ถั่วดำครับ
ถั่วดำจ้าถั่วดำ
โอ้ย อ่ะบอล
หวานเลยเด้อไม่ไหวอิ่ม มอแล้วแต่มันจะเป็นไข้
อ่ะ อ่ะอ่ะ
กินเย็นแล้วมานอนอ่ะ
อ่า
ไปตอนเลิกเด้อมาเอาเด้อ
ครับ อ่ะ อันนั้นเขาเลือกที่จะเอาตอนนั้นครับมันมันร้อนหลายครับ กลัวกลัวเป็นไข่ไม่สบายครับ เอ้พี่แมวนี่หมอกก็มีครับ อ่ะไม่เอาครับ ไม่เป็นไร ทีนี้นะไหม ได้ครับได้ ได้เรื่องงานเนาะ โอ้ เดี๋ยว เอาหวานเย็นไหม
ไม่เอาครับ ว่าเป็นไข้ครับหนาว
โอ้ กลัวเป็นไข่ เดี๋ยว เนี่ยไปให้ อันก่อนอ๋อแซม แซมเอาหวานเย็นไหมแซม ร้อนๆอย่างนี้โอ้โหดูดูดูเหงื่อครับเนี่ย เพื่อนนะดูนะโอ้ร้อนขนาดไหนดูดูเหงื่อนะแข้งเลยนะไม่ได้อาบน้ำนะครับเนี่ยเมื่อดูนะ โอ้ร้อนหลายเลยเอาเอานี้ไปนั่นก่อนดับกระหายคลายร้อนเอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้
Thank you.
อ่ะ หวานเย็น โอ้อันนู้นก่อนพอปันอาบน้ำกันเลย เสือผ้าดูที่ อือหือ นี่ครับหนาร้อนแคนาดาเนี่ยดูเอาเถอะหนาร้อนก็ร้อนร้อน
ให้ดูหน้าชัดๆครับว่า สภาพเป็นยังไง
เนี่ย
สวัสดีครับโอ้ยดูครับ
อยู่ครับนี่ครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่น้ำนะครับเหงื่อ
โอ้โหเหงื่อทั้งนั้นเลย
เปียกหมดแล้ว
เอาเอาดับดับเลยร้อน
ดับร้อนโอ้ขอบคุณมากพี่เมา
นี่ เลือกเอาเลย
อือหือ ขอสักอันหนึ่งเนอะ
อ่า
นี่ครับโอ้ถั่วดำ
ถั่วดำ โอเค
อร่อยครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยครับอากาศร้อนๆ คลายร้อนด้วยของเย็นๆนี่แหละครับ
เออ
สดชื่นดีครับอดทนครับ
ครับ ครับ สู้ๆครับ
ใช้แรงงานต้องอดทนครับเพื่อ
<laughs>
อนาคต
เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ อืม อ่ะทุกคนก็ได้ หวานเย็นไปแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชีวิตแคนาดาเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอาเถอะครับอย่างนี้แหละ เพราะว่ามันร้อนมากเลยครับหน้าร้อนต้องสู้ครับยังไงจะได้เงินเขา เพื่อที่จะส่งบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ดูลูกพี่ด้วยนะ
ครับ ครับ โอ้อะครับนี่ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับวิถีไทยคนไกลบ้านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอ จบการทำคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ